ครับอันนี้ก็เป็น mix นะครับ mix 4 channel นะครับ เป็น 2 ช่องไมค์นะครับ แล้วก็ 2 ช่องเสียบไลน์เข้านะครับ แต่ถ้าเราเรียกกันก็จะเป็น mix 2 ช่องไมค์4 channel นะครับ ก็เป็น channel 1 channel 2 แล้วก็ 3 4 แบบนี้นะครับ ตามที่เขาเรียกกัน แต่ถ้าอย่างผมเรียกก็จะเป็น mix เล็กนะครับ mix จิ๋ว2ช่อง ตอนนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เป็นไฟแบตเตอรี่นะครับ ใช้หม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ลูกเล่นก็จะมีรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.1 นะครับ ตัวนี้สัญญาณชัดเจน แล้วก็รับได้ไกลนะครับ ส่วนรูเสียบออกก็จะมีทั้งแบบ XLR นะครับ แล้วก็เสียบแจ็ค phone แบบนี้นะครับ แจ็คเป็นแจ็คแปลงนะครับ แจ็คตัวผู้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราทำสายก็คือแบบเอาเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะครับ คล้ายๆแจ็คไมค์แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะในเรื่องของระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น EQ ปรับร่องเสียงนะครับ ตัวนี้จะมีอีก 7 ย่านร่องเสียงให้ปรับนะครับ แต่ว่ามันจะเกี่ยวไปจนถึงปรับเพลงแล้วก็ปรับย่านไมค์เข้าด้วยนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเปิดเพลงแล้วเรามาใช้ไมค์เราก็ต้องปรับให้มันแบบ balance กันนะครับ เสียงแบบพอดีพอดีนะครับ ถ้าเราปรับหนักเบสไปเวลาพูดไมค์เสียงมันจะอู้ก็ต้องมาเบา ย่านนี้ลงนะครับ ย่านเบสของไมค์ลง ส่วนการเข้ามาของเสียงเพลงนะครับ ก็จะมีเข้ามาฝั่งนี้นะครับ อย่างสมมุติเราเสียบจากโทรศัพท์ หรือว่าเสียบจากโน้ตบุ๊กนะครับ มาก็เข้ารูนี้2รูนี้แล้วก็กดตัวนี้ กดให้มันเด้งขึ้นนะครับ มันก็จะรับฝั่งนี้แล้วก็เข้ามาปรับเหมือนกันแบบนี้มานี่ ถ้าเกิดว่าจะรับบลูทูธจากตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับ มันก็จะมาปรับจากบลูทูธมานี่นะครับ แล้วก็เข้านี่มานี่มานี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเร่งเสียงนะครับ เสียงเพลงให้มันเบามันค่อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น master นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็น volume เร่งหูฟังก็คือเสียบหูนี้แล้วก็เร่งตัวนี้ให้เสียงมันออกนะครับ ส่วนไมค์นะครับ อันนี้นะครับไม่ต้องกดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ ลองดูแล้วการตัดย่านเสียงพวกนี้มันจะเป็นเสียงรบกวนนะครับ เราไม่ต้องกดก็ได้ ถ้ากดเสียงมันจะ drop ลงนะครับ หรือถ้ากดแล้วมันดีก็ต้องลองดูแล้วแต่ลูกค้าใช้นะครับ แถวนี้จะเป็น gain เข้านะครับ แล้วก็เป็นเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสนะครับ อันนี้ก็เป็นปล่อยเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้ก็เป็น volume เร่งเสียงออกนะครับ ส่วน ตัวนี้เป็นเบอร์เอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้เป็นปรับย่านหางเสียงนะครับ ให้ลากยาวลากสั้นจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นเบอร์นะครับ เป็นเบอร์ของเอฟเฟกต์เราเลือกเบอร์ไหนอย่างเงี้ยครับเนี่ยแล้วก็กด ทีนึงนะครับ มันก็จะเป็นเบอร์เอฟเฟกต์ที่เราเลือก ตัวนี้ก็จะเป็นการปล่อยเอฟเฟกต์นะครับ ว่าปล่อยให้มันแรงหรือมันเบานะครับ ตัวนี้ปล่อยออก ตัวนี้รับเข้านะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ราคาขายนะครับนี้หายากนะครับ ของเป็นไฟ 12 โวลต์นี่หายากนะครับ ถ้าพร้อมส่งตอนนี้อยู่ที่ 4,000 ไม่ใช่พูดผิดนะครับ 1,450 บาทนะครับ 1,450 บาทพร้อมส่งนะครับ สนใจก็สอบถามทักเข้ามาได้นะครับ ย้ำว่าเป็นไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ ใช้ไฟรถได้ไม่มีเสียงจี่เสียงฮัมนะครับ เป็น เอฟเฟกต์แท้นะครับ แล้วก็จะเป็นบลูทูธ 5.0 ครับ เดี๋ยวลองมาให้ดูครับ ลองดูกันนะ
ฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4ทดสอบทดสอบ
อันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวจะปิดเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือ ปิดที่ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่ปล่อยเอฟเฟกต์มานะครับ ตัวนี้ปิดตัวนี้ไม่ปล่อยนะครับ
ฮัลโหล1 2 1 2 3 4ทดสอบทดสอบ
อันนี้ก็คือเปิดนะครับ เปิดมาก็ตามเสียงครับ ผมตั้งไว้ก็ประมาณนี้แหละ มันมาพอดี
ฮัลโหลเช็ค1 2 3 4 5ทดสอบ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ